สองสาม เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้ผมก็ เป็นตัวแทนมาจากกลุ่มที่ชื่อกลุ่มว่ารักจานปลากรอบครับ เริ่มตัวเลยนะครับ ก็ในสมาชิกในกลุ่มผมนะครับ ก็จะมี นางสาวบริษาสมเด็จนะครับรหัสนักศึกษา021นายสุวชัดคงกิจรหัสนักศึกษา015นายพัฒนันน้อยวิสัย รหัสนักศึกษา016นายสัจพรชิพิรุธ รหัสนักศึกษา003นางสาวปริตานาคบาทรหัส007และกระผมนายคณาทิพย์คงชูรหัสนักศึกษา014ครับ มาที่หัวข้อแรกเลยนะครับ ก็คือพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 9 และ รัชกาลที่ 10 นะครับ ของรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็จะเป็นเน้นการส่งเสริมการพัฒนาศึกษาเพื่อคุณภาพชีวิตนะครับ หรือ Education for Life นั่นเอง และรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็จะเป็นการส่งเสริมการศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของการศึกษา 4.0 นั่นเองครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่ 2 ก็คือนโยบายด้านการศึกษานั่นเอง ก็อย่างเช่นนะครับ การส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาให้กับเยาวชน การลดความเหลื่อมล้ำในโลกการศึกษานะครับ หัวข้อที่ 3 ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีครับในของด้านการศึกษาก็คือ มีเป้าหมายหลักนะครับ ก็เป็นการพัฒนาคนไทยให้มี คุณภาพนะครับ เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพให้สอดคล้องกับบริบทของโลกนะครับ มียุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือ การพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา และลดความเหลื่อมล้ำในทางด้านการศึกษานั่นเองครับ ต่อไปครับหัวข้อที่ 4 แผนงานและโครงการที่สำคัญด้านการศึกษา แผนการที่สำคัญที่ได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ก็คือเป็นแผนการโครงการเรียนฟรี 15 ปีนั่นเองครับเพื่อมอบโอกาสให้กับ เยาวชนนะครับ ได้มีการศึกษา และ EEC Model นะครับ คือการศึกษาที่ตอบสนองต่อเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ 5. เป้าหมาย SDG S ด้านการศึกษานะครับ มีเป้าหมายหลักก็คือ การศึกษาที่เท่าเทียมและมีคุณภาพกับ นักเรียนทุกคนนะครับ มีเป้าหมายย่อยก็คือทุกคนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาที่ส่งเสริมความยั่งยืนเช่น การเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับและการพัฒนาความเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี 6. การจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ ESD นะครับ มีเป้าหมายก็คือการสร้างคนที่มีจิตสำนึก พฤติกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ หลักการสำคัญก็จะมีการปลูกฝังความรับผิดชอบนะครับ ต่อสิ่งแวดล้อม และการศึกษาแบบบูรณาการ ทักษะและความรู้บริบทในท้องถิ่นลงนั่นเองครับ 7นะครับ การศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ก็เป็นการพัฒนาแรงงานเศรษฐกิจท้องถิ่นโดยใช้ความรู้และทักษะนะครับ และส่งเสริมให้คนในชุมชนได้มีบทบาทนะครับ ในของโรงเรียนในชุมชนนั่นเองครับ เช่น การมีส่วนร่วมกับโรงเรียนในชุมชน โดยบุคลากรหรือบุคคลในชุมชนนั่นเองครับ เพื่อพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับสำหรับกลุ่มผมกลุ่มรักจานบางกอกก็ขอขอบคุณทุกคนไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ